สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 15 นะครับผม 15 ใช่ไหม15 นะครับ เด่นนะครับ 52 ครับมากับ 3460 นะครับ 5 มา 52 ครับ 53 54 56 50ครับ2มา 23 ครับ 24 26 20 นะครับ หลักร้อย8ครับ 852 ครับ 853 854 856 850 823 ครับ 824 826 820 3 ชุดนะครับ เน้นไปที่ 52 53 23 ครับ 852 ครับ 853 823 นะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันพฤหัสนะครับ ตามกันต่อครับเพื่อจะ 3 ตัวแตกนะครับ ขอให้โชคดีครับ